ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Garage Hub ศูนย์รวมเรื่องราวรถยนต์ที่น่าสนใจและอัปเดตเทรนด์ยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปพร้อมกับการคาดการณ์อนาคตที่น่าตื่นเต้นของรถยนต์ระดับตำนานที่เคยสร้างชื่อเสียงกระฉ่อนโลกในฐานะรถซีดานที่เงียบและนุ่มนวลที่สุดอย่าง สองพันยี่สิบหก Toyota Celsior รถรุ่นนี้เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จและความประณีตของวิศวกรรมญี่ปุ่นที่ยากจะมีใครเลียนแบบได้แม้ว่าในระยะหลังชื่อของ Celsior จะถูกรวมเข้ากับแบรนด์ Lexus ในชื่อรุ่น แอล เอส ไปแล้วแต่กระแสข่าวการกลับมาของชื่อนี้ในปี สองพันยี่สิบหก ในฐานะโมเดลพิเศษ เพื่อเฉลิมฉลองประวัติศาสตร์อันยาวนานนั้นสร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่านักสะสมและผู้ที่รักในยนตรกรรมระดับพรีเมียมอย่างมาก โดยการกลับมาครั้งนี้เป็นการนำเอาเอกลักษณ์ความสง่างามในอดีตมาผสานเข้ากับเทคโนโลยีขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ล้ำสมัยที่สุดเท่าที่โตโยต้าเคยมีมา สำหรับการออกแบบภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Toyota Celsior นั้นคาดการณ์ว่าจะเน้นความเรียบหรูสไตล์มินิมอลแต่แฝงไปด้วยความทรงพลัง เส้นสายตัวถังมีความลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ชั้นสูงเพื่อช่วยลดเสียงรบกวนจากการปะทะของลมซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้ Celsior มีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่อดีต กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่เน้นความภูมิฐานทำจากวัสดุโครเมียมรมดำคุณภาพสูง ไฟหน้าแบบ เลด Matrix ที่มีความละเอียดสูงช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืนได้อย่างดีเยี่ยมในส่วนของขุมพลังนั้นมีความเป็นไปได้สูงว่า สองพันยี่สิบหก Toyota Celsior จะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน Hybrid Generation ใหม่หรืออาจจะเป็นระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่เน้นการส่งกำลังที่นุ่มนวลและเงียบสนิทเหมือนกำลังลอยอยู่บนถนน การใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ช่วยให้การออกตัวเป็นไปอย่างฉับไวแต่ยังคงรักษาบุคลิกความสุภาพตามสไตล์รถผู้ใหญ่ชั้นสูงไว้ได้อย่างครบถ้วน ภายในห้องโดยสารคือจุดที่ สองพันยี่สิบหก Toyota Celsior จะโชว์ศักยภาพที่แท้จริงออกมาด้วยการใช้วัสดุที่คัดสรรมาเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นไม้จริงตามธรรมชาติที่ผ่านการขัดเกลาโดยช่างฝีมือระดับทาคูมิ หนังแท้เกรดพรีเมียมที่มีผิวสัมผัสนุ่มนวล และการออกแบบเบาะนั่งที่รองรับสรีระได้ดีเยี่ยมราวกับโซฟาที่บ้าน ระบบความบันเทิงและหน้าจอแสดงผลจะถูกรวมเข้ากับคอนโซลอย่างแนบเนียนพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงและปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะที่ช่วยอำนวยความสะดวกในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ระบบช่วงล่างแบบถุงลมรุ่นล่าสุดจะถูกติดตั้งมาเป็นมาตรฐานเพื่อให้ทุกสภาพถนนที่ขรุขระกลายเป็นเส้นทางที่ราบเรียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เทคโนโลยีการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารจะถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นด้วยระบบ Active Noise Control ที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดทำให้การสนทนาภายในรถเป็นไปได้อย่างราบรื่นโดยไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกเข้ามารบกวนความเป็นส่วนตัวของคุณ ทางด้านความปลอดภัย สองพันยี่สิบหก Toyota Celsior จะได้รับการติดตั้งระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันที่ดีที่สุด ซึ่งรวมถึงระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติในระดับที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ผ่อนคลายได้มากขึ้นในการเดินทางไกล ระบบเซ็นเซอร์รอบคันจะทำงานประสานกันเพื่อประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าและป้องกันอุบัติเหตุได้อย่างแม่นยำ รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะที่พาคุณไปถึงจุดหมาย แต่เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่มอบความปลอดภัยและความสุขในการเดินทางอย่างแท้จริง หากการกลับมาของชื่อ Celsior เกิดขึ้นจริงในปี สองพันยี่สิบหก นี้มันจะเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการรถซีดานหรูอีกครั้ง และจะเป็นการประกาศให้โลกได้รับรู้ว่าความประณีตแบบญี่ปุ่นแท้ๆนั้นไม่มีวันตายและยังคงเป็นที่ต้องการของผู้ที่มองหาความสมบูรณ์แบบเสมอ หากคุณชื่นชอบการเจาะลึกเรื่องราวของรถยนต์ในตำนานและการอัปเดตรุ่นใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ช่อง Car Garage Hub ของเราเอาไว้ด้วยเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆก่อนใครขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ ดูเหมือนว่าตำนานที่ยังมีลมหายใจคันนี้จะกลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ได้ไม่ยากเลยจริงๆ หากท่านอยากให้เราเจาะลึกรถรุ่นไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ